คงไม่เร็วไปกว่านี้ นั่นคือการออกมายอมรับกับสภาพร่างกายที่มีอายุมากขึ้นของมาร์ค มาเกซนะครับสำหรับการแข่งขันในรายการ MotoGP ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ กับการออกมายอมรับนะครับว่าเวลาต่อรอบที่สามารถทำได้จากการแข่งขัน สอง สนามที่ผ่านมานั้น มันไม่ได้เร็วเหมือนที่ทีมงานหรือแฟนๆทั่วโลกนั้นต่างคาดหวังกันเอาไว้ครับ โดยมาร์ค มาเกซนั้นก็ยอมรับนะครับว่าเวลาต่อรอบในสนามที่อาจทำได้มันไม่ได้เร็วไปกว่านี้ นั่นก็เป็นเพราะปัจจัยหลักนะครับในเรื่องของสภาพร่างกายของมาร์ค มาเกซที่มีอายุมากขึ้นและวัย สามสิบ ขวบนั้นก็ต้องยอมรับครับว่ามันค่อนข้างที่จะเริ่มเยอะแล้วนะครับกับอาชีพรถสูตรสองล้อ บวกกับคลื่นลูกใหม่ที่เพิ่งขึ้นมานะครับอย่างเปโดร คอสตาและยังสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับกับ สอง สนามแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ และมาร์ค มาเกซก็ฟันธงเอาไว้เลยนะครับว่านี่คือคลื่นลูกใหม่อย่างแท้จริงกับ สอง สนามแรกที่สามารถขึ้นโพเดียมได้เลยมันเป็นอะไรที่ประทับใจแฟนๆทั่วโลกมากๆครับในรายการ MotoGP และมันยังเป็นอะไรที่ชัดเจนอีกด้วยครับกับการที่เปโดร คอสตาจะมาสร้างสีสันนะครับให้กับการแข่งขันในรายการ MotoGP ในอนาคต และมาร์ค มาเกซก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่ามันจะเริ่มต้นตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยครับ และมาร์ค มาเกซก็ยังยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์หรือช่วงที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของมาร์ค มาเกซนั้นมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่อุบัติเหตุในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาครับ และนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาเกซนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับ เขาบอกไว้ว่าสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมสามารถสัมผัสได้นั่นคืออายุของผมที่มากขึ้นและแตะเลขสามแล้ว มันก็ถือว่าเริ่มเยอะแล้วนะครับสำหรับวงการสองล้อ แถมตอนนี้ยังมีคลื่นลูกใหม่เข้ามาในการแข่งขันบนชั้นพรีเมียร์คลาสนั่นก็คือเปโดร คอสตาครับเปโดรนั้นสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยทีเดียวครับ และมันก็ค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าเด็กคนนี้จะต้องมีของและจะต้องเป็นสีสันกับการแข่งขันในรายการ MotoGP คนต่อไปอย่างแน่นอนเลยครับผมสัมผัสได้ ส่วนการใช้ชีวิตของผมกับการทำงานในรายการ MotoGP มันมาถึงยุคหรือถึงช่วงเวลาที่ผมนั้นจะต้องใช้ประสบการณ์ตลอด สิบ ปีที่ผมมีนั้นมาประยุกต์ใช้ครับ เพื่อที่จะทำผลงานและอีกหนึ่งความกดดันที่เข้ามาตอนนี้ก็คือผมจะต้องทุบสถิติของวาเลนติโน รอสซี่ของโฮเฮ โรเลนโซและของเพื่อนร่วมทีมที่แสนดีของผมอย่างดานี่ เปโดซ่า หลายคนยังเชื่อมั่นในตัวของผมว่าผมจะยังสามารถทำเวลาได้ดีกว่านี้ แต่ผมบอกได้เลยครับว่าเวลาของผมมันไม่สามารถเร็วไปกว่านี้ได้แล้วครับ ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าผมท้อแท้หรือว่าท้อถอยในอาชีพนะครับ แต่ผมรู้ limit ของตัวผมดีครับ ทุกคนจะมีช่วงเวลาที่ดีเป็นของตัวเองครับและมันเป็นกระบวนการหรือเป็นธรรมชาติของการแข่งขันกีฬาครับ ที่มันจะต้องมีขึ้นมันก็ต้องมีลงครับ ทุกคนนั้นรู้กันดีอยู่แล้ว และผมก็กำลังทำใจยอมรับมันครับ ถึงแม้ว่าผมจะกำลังทำใจยอมรับมัน แต่ชะตาชีวิตของผมมันก็ไม่ได้ง่ายตั้งแต่แรก ผมทำงานหนักมากเพื่อที่จะมายืนจุดนี้ ผมคงจะไม่ปล่อยให้ประสบการณ์ของผมนั้นเปล่าประโยชน์ไปง่ายๆครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ